แยกเรียบร้อย ไม่หลุดละ
อืม เนี่ย สอนให้น้องตีตัวเองอีกทีเนี้ยเดี๋ยวน้องก็ตีจริงๆหรอกเจ็บนั่นน่ะนั่นนั่นนั่น อืม
น้องสีแท้งอย่างไร
น้องแกให้
เครื่องเล็งเป้า โอ้งานนิ้วมาก็จะไปเล่นในเกมยิง เอาปืนยิงตุ๊กตุนนะ เอาปืนยิงตุ๊กตุนนะ
อืม
ยิงตุ๊กตุนที่มันตกลงมานะ ซึ่งยิงตอนนั้นมันไม่เคยตกลงมาเลย มันตกลงมาแค่ตัวเดียวอะ ครั้งนั้นอะ
โอ้ได้เยอะอยู่เนาะได้หลายตัวอยู่เลย
ใช่แต่ไม่พอแม่
อืม
มันน้อยเกินไปที่จะเอาพวกพวกของเล่น ซึ่งได้มาแค่ตัวเดียว ตัวน้อยๆนะ งานนิ้วเดือนอะไรนะ พฤศจิกาเหรอ
น่าจะเดือนหน้านี่แหละลูก
เย้
น่าจะก่อนก่อนคริสต์มาสนะ
งานนิ้วจะไปเล่นใน รถไฟเหาะนะ ไปเล่นรถไฟเหาะเล่นคนเดียวด้วย แน่นอนต้องได้แน่นอน
แน่กลัว
ทดสอบความกล้าแม่อย่าลืมสิ ปีก่อนเคยไปแล้วนั่งคนเดียวนะจำได้ไหมล่ะ
อืมแต่แม่ก็เสียวอันตรายเลย
อืมไม่อันตรายแม่เพราะว่าครั้งก่อนก็นั่งไปแล้วจับให้แน่นๆยังไงก็ไม่ไม่เป็นอะไรตราบใดที่จับแน่นนะ จับเวลาเราจับนะจับให้แน่น
อืม
ตรงที่มันน่ากลัวคือมันเขาเร่งสปีดตรงทางลงอ่ะ
อือฮึ
ตรงทางลงเนี้ย แถมมันมีเกลียวด้วยนะเกลียวหมุนนะเนี่ย
อืม
แถมเป็นเจ้าเดิมที่เรามาตลอดเลย ออกมา
อืม
เนี่ย ทดสอบไว้ก่อนเตรียมไปยิงตุ๊กตุน
อืม
เป่ง
อืม
ถ้าหัวกระสุนมันเอียงไปทางนี้ก็ต้องก็ต้องเอียงไปนิดหน่อย
น้องขอเล่นด้วยคนครับ
ข้อหัว ข้อหัวน้อง <laughs> น้องข้อหัวตัวเองแย่งเลย ยิงเล็งใหม่ก่อน
เช้าเอาน้ำไอ ระวังน้องไงได้เลย
โอเคเล็งไว้ แม่งโดน
พูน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 
โดนโดนโดน
เป็นยืน ยืน
โอ้ยืนเตี้ยน่ะ
ยืนเองเนี่ยเนี่ย
โอ้โอ้อย่าพ่อนั่งหนีจากน้องหลาย ให้น้องไว้นี้นั่นเนี่ยเนาะ เนาะพ่อเนาะ แหม ลิ้นลูกกูขึ้นแหล่เหรอ ลิ้นสูงเขาแหล่บ่
แหล่ก็ กินแต่ละอย่างนะบ่แหล่ที่ละ แหล่ในทั้งในกูเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เซ็ต
ลูกหลานว่าลิ้นน้องน้องมาแหล่บ่
จะได้เซ็ตออกอยู่
แหล่อยู่
มันเรียบออกแหล่มันลิ้นตั้งงูเลี้ย
เออเออ
ป้อน
ลิ้น
ป้อนเข่ากับอันนี้เด้ม
ลิ้นคอพญานาคอะ
โอ้ย
<laughs> เออ
นี่ไงน้องพยน้องพยายามทำแบบหนังกังฟู
บ่รู้นะขัน
หนังกังฟูที่แบบเย้ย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 ไอกระบองสองท่อนน่ะแม่
อืม
กระบองสองท่อนน่ะ เนี่ยจับเงี้ยน้องจับเงี้ย หรือว่าจะใช้เป็นแบบไม้เท้าเหมือนของซุนหงอคงไง ไอ้ไม้เท้าที่เป็นเสาเข็มอะ
เออ
เสาเข็มมหาสมุทรตีเงี้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะกระบองสองท่อนน่ะ
เอ้ ยเนาะ
ไปดีกว่า
อืม ตีไปละ ตามพิยุทธไปเลยลูก นาน ติดอายเป็นเพียง เดินสิ